สวัสดีครับคลิปนี้งานช่างครับสวัสดีทุกคนครับคลิปนี้เป็นการพ่นสีนะครับพ่นสีกันชนหน้านะครับ ของรถ Honda นะครับนี่คือหลังจากที่เราลงพื้นของสีจริงนะครับนี่ก็ลงสีจริงนะครับในรอบแรกนะครับผม ลงสีจริงก็จะลงจ็อบนี้ก็สี่รอบนะครับธรรมดาสามรอบก็มิดแล้วลงสี่กันพลาดนะครับ เป็นชิ้นงานซ่อมสีกันชนนะครับชิ้นนี้ นี่ครับคือลงสีจริงในรอบแรกนะครับ นะครับก็ดูว่าเวลา ลงเสร็จเป็นยังไง